ค่ะ อันนี้เป็นปลูกปีนี้นะคะ ผักกาดหอมใช้ไหลของปีที่แล้ว แล้วมาปลูกปีนี้ ได้กินลูกแน่นอนค่ะ นี้โตละ ลูกโตละ เห็นไหมคะ พันธุ์นี้สวยด้วยต้นลำต้นแข็ง แต่ถ้าเขาดกติดลูกมันโน้มมา คุณเลมโบ้เตรียมฟางไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ฟางปูตามที่ไร่สตรอเบอรี่เขาทำค่ะ มีความสุขมากเห็นสตรอเบอรี่เนี่ย เป็นอะไรที่ฟิน ติดทุกต้นจ้ะ ติดทุกต้น ดกไหม โอ้ย อันนี้ก็แอบมีเม็ดใหญ่อยู่เด้นี่ นี่ เนี่ยค่ะ ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ โอ้ย ดกดกจ้ะ ดกดก <laughs> ดกดกเด้อ ดกดกเด้อ สวัสดีค่ะ จากช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ผักกาดหอมมาอัปเดตพืชผักที่ปลูกไว้ในสวนเล็กๆแบบพอเพียงของเราให้ชมอีกแล้วนะคะ พอดีน้องเอวลินสาวน้อยจากโคราชขอมาบอกว่าให้อัปเดตพืชผักที่อยู่ในเรือนกระจกให้ชมด้วยจ้ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ต้นมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้ต้นอวบ อวบแล้วก็ใหญ่มากค่ะ แตงกวาของเราก็ติดลูกแล้วจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นมะเขือเทศใกล้ๆกันค่ะ จ้า นี่นะคะ ที่มันรอดมาจากหิมะค่ะ ผักกาดหอมมาทำค้างให้เขานะคะ ก็ได้ไม้เก่าๆที่เราถากถางเก็บกวาดที่ในสวนของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นไม้แห้งนะคะ ค่ะ แล้วก็เอามาถักสานให้ให้ลูกๆอยู่ <laughs> จ้ะ เนี่ยค่ะ แข็งแรงนะคะ เนี่ย แข็งแรงค่ะ เขาจะได้ขึ้นมาแนวเดียวกัน ปีที่แล้วผักกาดหอมก็ปลูกตรงนี้แหละค่ะ ก็ดกนะ พอได้กินค่ะ นี่จากมะเขือเทศนะคะ ต้นอวบมากเลยค่ะ ไม่รู้ไปไปถูกกับปุ๋ยตัวไหนนะ <laughs> ก็มีเปลือกกล้วยแช่น้ำเอามาราดนะคะ ก็มีเปลือกไข่ตำป่นบ้าง ก็เป็นดินอินทรีย์ที่เราซื้อมาจากรัฐบาลค่ะ ค่ะ ก็ก็จัดว่าเราปลูกแบบธรรมชาตินั่นแหละ แต่มันก็จะ ค่ะมีพวกดินอินทรีย์อะไรพวกนี้มีติดดอกแล้วจ้ะ ต้นอวบมากเลย นี่ต้นตันๆเลยค่ะติดดอกละเดี๋ยวก็ ขึ้นสูง ค่ะต้นต้นสมบูรณ์แบบนี้เราน่าจะได้เก็บผลผลิตดีนะคะ กับนี้ละเนอจะได้เก็บมะเขือส้มมายะน้ำพริกอ่องเพราะว่าผักเรารออยู่แล้ว <laughs> ผักมีปะเลอะปะเตอเลยเจ้าพี่น้อง อ่าดูมะเขือเทศเสร็จแล้วก็ แตงกวาค่ะเขาก็เพิ่งฟื้นมาจากความหงิกหงิกงองอมีลูกหงิกหงิกงองอด้วยนะคะ นี่ด้านบนเขาก็มีดอกก็มีลูกก็จะสมบูรณ์อยู่นะคะสูงขึ้นค่ะเห็นไหมคะนี่สูงกว่าผักกาดหอมอีกนะ อืม จ้าฟักทองของเรานี่แบบว่างามเลยค่ะตอนนี้ก็เริ่มใช้ไม้ค้ำละเวลาลดน้ำไปแล้วก็ <laughs> กลัวเขาจะ ล้มลงค่ะมีมือเริ่มเริ่มเริ่มมีมือแล้วค่ะเดี๋ยวจะต้องหาที่ยึดให้เขาแล้วค่ะ ต้นใหญ่ต้นอวบมากฟักทองหรือว่าพุ่มปะ ส่วนสองต้นนี้ก็คือสกรวต หรือว่าซูกินี่ พริกของเราเห็นไหมคะเริ่มมีดอกแล้วนะจ๊ะ ต้นริมนู้นน่ะเริ่มมีดอกเล็กๆแล้วค่ะ ผักแพรวค่ะผักแพรวสตรอเบอรี่จ้ะอยู่อยู่บ้านนะคะนี่มีลูกแฝดมาตัวเนอเนี่ยบอกแล้วว่าเพื่อนจะมีลูกแฝด นี่เป็นรูปหัวใจก็มี ถ้าเขาขึ้นมาแล้วมันจะมีรูปแปลกๆต่างๆให้ชมเรื่อยๆนะสตรอเบอรี่เนี่ย เบสริก้าโหระพาฝรั่ง ซิลเลิกหอมเล็กๆแต่ต้นยาวๆจ้ะ ยาวจริงๆใช้ไม้ค้ำแล้วก็ใช้เชือกขึง ดูค่ะดูค่ะ ยาวไปถึงอีกชั้นหนึ่งนะ มาแล้วลูกหืมโอ้ยมาแล้ว จ๋าอ่าเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเก็บคลิปก่อนนะคะเออ เก็บคลิปให้แม่แม่พ่อพ่อชมก่อนนะครับ อืม จ้าภูมิใจในผักชีที่ไอ้คอกไม้นี่นะคะ ผักชีลาวด้วยนะมีผักชีลาวแล้วก็ผักชีไทยด้วยค่ะยอดงามเลยมีซอมดอกแล้วเด้ก็อาจจะได้เม็ดพันธุ์จากเขาค่ะ ผักกาดอันเนี้ย กรอบๆค่ะเวลาเด็ดถ้าไปถูกอันอื่นมันก็กรอบไปหมดค่ะเริ่มสวยแล้วเก็บทุกวันจ้ะผักกาดเนี่ย ค่ะในกลุ่มใหญ่นี่ก็นี่นะคะ ก็ได้กินค่ะเราก็เก็บใบเก่าๆแดงๆเขาก็เอามาใส่ถังเดียวกับ เปลือกกล้วยนี่นะคะแล้วก็ใช้น้ำรดผักไปเรื่อยๆค่ะมันก็เป็นปุ๋ย ให้เราได้ ดูค่ะลูกสาวบ้านนี้เขาจะสบายนี่ ส่วนลูกชายก็นู่นเลยค่ะ เดินอยู่ด้านนอกนู้น จะคิดเลย จ้า เรามาดูองุ่นค่ะ องุ่น องุ่นสีม่วงนะคะ ทอดไปถึงขื่อแล้วค่ะ ในช่วงที่เขาเปลี่ยนสีก็สวยสวยค่ะ โอ้ย ไปจริงๆถึงขื่อเลยค่ะ อ่า ค่ะ ก็ในเรือนกระจกนะคะ ก็เก็บคลิปให้ชมแล้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็พิเศษน้องเอวรินที่ขอมานะจ๊ะ ภูมิใจในแปลงใหม่นะคะ เขาโตวันโตคืนค่ะ นี่แปลงใหม่ คะน้าใบหยิกรวมถึงผักกาดหอมจ้า สีม่วงด้วยนะ เป็นพวกพอกสลัดนะคะ โตไวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดเขาแรงจ้ะ ผักกาดหอมพึ่งรีวิวให้เพื่อนๆดูไม่กี่คลิปที่ผ่านมานะ ตอนนี้ก็เต็มแปลงอีกแล้วจ้ะ งามจริงๆค่ะ แปลงถัดไปนั่นก็เริ่มโตขึ้นค่ะ ผักกาดหอมก็ดึงเบี้ยเล็กๆที่มันเพาะๆหลงๆทิ้งไว้ก็มาเสียบๆไว้ก็แปลงนู้นก็เต็มแปลงแล้วจ้ะ ค่ะ มาดูแปลงลูกแล้วนะคะ ไปดูแปลงแม่กันค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ ตอนนี้เราเรากินผักกันจนพุงเขียวแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวจะเก็บไปให้คุณย่าด้วยค่ะ ลูกสาวกับลูกเขยก็ไม่ค่อยมา เพราะว่าเขากำลังยุ่งๆเรื่องบ้านเขาอยู่จ้ะนะคะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะคะ ตอนนี้ไม่มีใบล่างที่เล็กๆแล้วนะคะ คือใบล่างนั้นเราเก็บกินได้เลยจ้ะ อืม อะไรลูกมาชนทำไมคะเนี่ยฮะ เออ เก็บคลิปให้แม่แม่พ่อพ่อชมก่อนลูก เออ ดูสินี่ ต้นหอมสะระแหน่ค่ะ งามงามเด้อจ้ะ ก็เนี่ยค่ะ เวลาเราปลูกสลับสีนะคะ มันก็จะ <laughs> ตัดกันหาสีเขียวสีม่วงค่ะจ้า ภูมิใจในสาระแหน่นะคะ ทำคอกขึ้นละ <laughs> จะได้ไม่ไปกวนกัน นี่ค่ะ ผักที่เอามาเสียบๆไว้ในแปลงหอมนะ ปลูกหอมแล้วมันก็แหว่งแหว่งไปบ้างค่ะ ผักกาดหอมก็เลยเอาผัก ผักกาดสลัดพวกเนี้ยเอามาเสียบไว้ก็งามอีกจ้ะ แปลงหอมของเรานะคะ อันนี้น่าจะเป็นหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่หรือว่ากูเลิก เป็นหอมแดงหรือว่าเริดเลิกนะคะ งามค่ะ Morötter แครอทค่ะ โอ้ยภูมิใจค่ะภูมิใจ จ้า radish ปลูกเมื่อไม่นานนี้นะคะ เป็นรุ่นที่สองค่ะ เริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> ทันใจจริงๆ รุ่นแรกยังกินไม่หมดนะคะ หัวแดงอยู่จ้ะ ค่ะ ก็คงจะต้องปล่อยให้เขาเป็นดอก เดี๋ยวเราจะได้เก็บเม็ดเขาไว้ทำพันธุ์ปีต่อไปจ้ะ จ้าผักกาดหอมภูมิใจมากกับผักชีไทยแปลงนี้นะคะ ไม่เคยปลูกนะคะ ไม่เคยปลูก พอมาปลูกแล้วมันโอเคนี่แบบภูมิใจมาก เด็ดเต็มไม้เต็มมือยอดอวบอวบค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดเขาอวบมาก อืม กินสดๆเลย อืม หอมหวาน อืม ดูค่ะ ดูยอด เดี๋ยวผักกาดหอมจะอบปลาแซลมอนแล้วค่ะ ปลาที่เราไปตกมานะคะ เดี๋ยวจะกินกับเมี่ยง <laughs> เป็นเมี่ยงปลาระบายผักด้วยผักชีกำลังอวบๆเลย แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่าง เพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ได้จัดเมนูของตัวเองสักเท่าไหร่ คุณเลมโบ้เขาทำอาหารค่ะ คุณเลมโบ้เลี้ยงเราก็มาระบายผักในสวนนี้แหละไปแอมค่ะ ดูต้นถั่วของเรา ถั่วสูงมากเลยเด้นี่ มันเทศนะคะ มันเทศก็ขึ้นทุกหลุมนะคะ ขึ้นทุกหลุมค่ะ อันนี้ค่ะ ผักนิรนามของเราคุณย่าให้เม็ดมา มันจะเป็นผักลงหัวหรือกินดอกก็ว่ากันไป เดี๋ยวดูค่ะ ลุ้นๆไปค่ะ ตื่นเต้นดีผักกาดหอมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถั่วพูนะคะ เห็นไหมคะ มีมือเกาะมาแล้ว ติดหลายต้นด้วยค่ะ นี่หลงเหลือจากหิมะนะคะ ปลูกไว้นานนมเต็มที่แล้วเพิ่งโผล่มาค่ะ จ้า สองต้นนี่สามสี่ต้นนะ เรียงเรียงกันไปค่ะ ก็เริ่มแตกใบที่สามแล้ว มีข้าวว่าเขาจะได้มีมือเกาะเสาละ อันนี้เป็นถั่วฝักแหล่ๆเด้อ ถั่วฝักแหล่บ้านเฮานะจ๊ะ เพื่อนๆจำคูดเบอร์รี่ได้ไหม เมื่อปีที่แล้วที่ผักกาดหอมใช้พั่ว เริ่มขุดปลูกนะคะ นี่เขาติดลูกแล้วนะจ๊ะ นี่ คูดเบอร์รี่ <laughs> ที่นี่เขาเรียกคูดแบร์ จ้ะวินแบร์มันดกอยู่แล้วค่ะ ปีที่แล้วมันก็ดกอยู่แล้ว อันเนี้ยไม่ต้องห่วง นี่ค่ะแบล็คเบอร์รี่นะคะ ดกเลยจ้ะ สะท้อนแสง ดกเลยค่ะเพราะว่าปีที่แล้วนี่นับลูกได้ที่ผักกาดหอมเอามายำปนๆกันแล้วให้คุณเลมโบ้ เอ่อ กินซั่วซั่วใส่ปลาแดกแล้วแกหงายช้อนน่ะน้องนกบอกว่าโหท่ากินหงายช้อนสุดเท่หงายช้อน ดกดกค่ะ ดกจริงๆเลยค่ะ วินแบร์หรือว่าพวกประเภทเบอร์รี่อะสตรอเบอรี่ค่ะ นี่นะคะ ดกนะคะ เริ่ม ลูกเริ่มโตละ จะดกค่ะสตรอเบอรี่ เป็นปลูกปีนี้นะคะผักกาดหอมใช้ ไหลของปีที่แล้วแล้วมาปลูกปีนี้ ได้กินลูกแน่นอนค่ะนี้โตละลูกโตละเห็นไหมคะ พันธุ์นี้สวยด้วยต้นลำต้นแข็ง แต่ถ้าเขาดก ติดลูกมันโน้มมาคุณเลมโบ้เตรียมฟางไว้ให้ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ฟางปูตามที่ไร่สตรอเบอรี่เขาทำค่ะ มีความสุขมากเห็นสตรอเบอรี่เนี่ย เป็นอะไรที่ฟิน ติดทุกต้นจ้ะติดทุกต้น จ้ะหน่อไม้ฝรั่งหรือว่าซูเปอริสค่ะก็ โตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะต้นนี้แอบมีเม็ดเล็กๆด้วยนะคะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ เนี่ยเม็ดเล็กๆ เนี่ยค่ะเป็นเม็ดเล็กๆ ค่ะเนี่ยสตรอเบอรี่ ดก ต้นห่างๆอันนี้คนละพันนะคะ ต้นเตี้ยๆนี่จะดก ด้านโน้นเลี่ยดินเลยค่ะ ผมจะให้ดูกอนี้นะคะ เนี่ยเห็นชัดไหมใบบังค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมลูกเขาลูกเขาต่ำเลี่ยดินแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะต้องรีบ เอ่อเอาฟางมาลงค่ะไม่งั้นถ้ามันเริ่มสุกแล้วมันจะช้ำค่ะ ค่ะแถวนี้นะคะแถวด้านริมเนี่ยเขาถูกแดดดีค่ะเขาถูกอากาศถูกแดดดี ติดลูกดกเลย ค่ะแบบนี้ค่ะโอ้ยอันนี้ก็แอบมีเม็ดใหญ่อยู่เด้นี่นี่ เนี่ยค่ะ ภูมิใจค่ะภูมิใจ น้ำเขาค่ะ โอ้ยดี ดีต่อใจค่ะ เสียงนกดังมากแก่บ้านเรา ธรรมชาติจริงๆเลยจ้ะ เรามาดูกัน นี่ค่ะ ให้แม่แม่ชมพ่อพ่อชมเลยจ้ะ ลูกๆจะได้ขึ้นมางามๆเนาะ นี่ ค่ะ ดูจ้ะพี่น้องจ๋า อืม โอ้ยดกดกจ้ะดกดก <laughs> ดกดกเด้อดกดกเด้อ มาให้หายเหนื่อยแน่เด้อ <laughs> ว้าย อุ้ยดูค่ะนี่ นี่จ้า <laughs> ใบมันบังค่ะ ถูกเขานิดสะกิดเขาหน่อยค่ะ เขาจะได้โตไวๆ โอ้มุมนี้ได้เลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ สตรอเบอรี่ จ้าก็ชมสวนผักแล้ว แล้วก็ชม แปลงสตรอเบอรี่แล้ว ชมเรือนกระจกแล้ว จากนี้เราไปชมสวนรอบนอกกันจ้าไปดู กุหลาบเถากันค่ะว่างามหรือยัง นี่ค่ะกุหลาบเถาของเราอยู่ที่ประตูซุ้มลับแลนะคะ เริ่มงามแล้วค่ะ อันนี้ต้นด้านซ้ายจะย้ายมาต้นด้านขวาต้นด้านขวานี่ก็สูงแล้วค่ะเห็นไหมคะนี่ผักกาดหอมมา ตัดผักบุ้งฝรั่งออกนะคะเพื่อให้เขาได้รับแสงแดดหมายถึงกุหลาบเถาค่ะ จ้านี่กุหลาบเสานี่ก็เป็นกุหลาบเถา สีขาวนะคะอันนี้จะทำซุ้มขึ้นต่างหากค่ะเดี๋ยวคุณแลมโบ้จัดการให้ยอดทอดสูงเลยนะคะเนี่ย โอ้หลายเซนเลยค่ะ ค่ะเพิ่งรีวิวนี่แหละเนาะเพราะตอนนั้นมันขึ้นมาแค่เซนสองเซนจ้ะ ลูกแพรนะคะลูกแพรติดดกมากค่ะแต่ว่าเอาไว้ก่อนให้ดูแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะ จัดแผนกผลไม้เอาไว้หนึ่งคลิปเลยค่ะ จ้า มุมโรแมนติกใต้ต้นแอปเปิลใหญ่ ข้างต้นจัสมินหรือว่าดอกมะลินี่ก็งามอยู่เด้อนี่ ชุ่มฉ่ำเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ด้านล่าง นี่ดอกไม้ที่เรารอคอยในช่วงฤดู ฉลอง ดอกไม้บานกลางฤดูร้อนหรือช่วง sommar midsommar เขาจะสวยมากอันเนี้ยมาละ จ้ะ ชอบมากค่ะนี่โอ้มีดอกมาด้วยนะคะนั่นสอง สองช่อนี้ ขึ้นมาแล้ว เป็นสีอะไรเนาะอุ้ยจัดมินมาแล้วนี่ค่ะนี่ เผลอแป๊บเดียวค่ะนี่ จัสมินหรือว่าดอกมะลิของเราค่ะเริ่มมาแล้ว พุ่มผักบุ้งฝรั่งของเราก็โหงามวันงามคืนเลยค่ะได้ต้นยาวยาวเลยปีเนี้ย จ้าดอกไม้ริมรั้วของเราก็แอบงามอยู่นะคะนี่ ที่คุณเลมโบ้ไม่ตัดทิ้งวันนั้น มาแอบดูพี่สกูตเตอร์หลับแบบว่าสกูตเตอร์หลับแบบว่าไม่รับแขกเลยหลับอย่างเดียวเลย เรายังมองเห็นกุหลาบพันปีอยู่นะเห็นไหมคะหลังซุ้มนู้น ค่ะไปดูอัสเลียริมบ่อปลากันจ้ะ จ้าริมบ่อปลาที่ผักกาดหอมบอกว่าดอกหญ้ายังสวยเลยค่ะนู่นสีน้ำตาลเล็กๆนู่นนะคะ เขาเรียกบลูมี่ โอ้แม่เจ้าบนนู้นค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห ดอกจัสมินค่ะนู่นตุมๆมานู่นแล้วลอยเขาขาวทั้งหมดเนี่ยค่ะบานเต็มที่นะ ดูค่ะดูค่ะบรรยากาศบ้านสวนจ้ะพี่น้องจ้ะ แบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านเลยจ้า งดงามค่ะ ดูค่ะ โอ้โหเอาสิทั้ง โอ้โห ตายแล้วไม่ น่ารักอย่างนี้ลูกเข้ากล้องกันเลยดูสิทั้งแมงภู่ทั้งผีเสื้อค่ะ ออสเตรเลีย วันนี้ลูกๆปลากินเหยื่อเก่งนะ ให้ไปสองครั้งหมดเลยค่ะ ดูบัวก็แผ่ขยายเต็มเลยค่ะ ปีที่แล้วต้องได้ตัดออกนะ ใบแดงๆช้ำๆผักกาดหอมก็ตัดออก ค่ะ ใบโตๆเขาจะได้ขึ้นมา มีดอกเยอะเลยนะ ปีที่แล้วนะ ปีนี้ไม่รู้จะมีดอกเยอะหรือเปล่า รอไป พร้อมๆกันจ้ะ เย็นสบายค่ะ โอ้ยนี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูดูค่ะ นี่ ไอช่อเหลืองๆข้างๆสีชมพูข้างๆออสริยานั่นน่ะ จะสวยมากค่ะ ที่ผักกาดหอมบอกคล้ายๆดอกพุทธรักษามันน่าจะชื่อดอกอีริส หรือยังไง ว้าว ค่ะ สีน้ำตาลเล็กๆนั่นนะคะ ที่ผักกาดหอมบอกว่าดอกหญ้ายังสวยเลย ไอ้ที่เป็นรูปนกนั่นมันมีเครื่องวัดความร้อนนะคะ อากาศค่ะ วัดอากาศ อืม ค่ะ ดูค่ะ นี่จ้า ดอกที่ผักกาดหอมบอกว่า ชอบมาก ทำไมคุณเลมโบ้เรียกว่าอูดแกรสก็คือเหมือนหญ้าชนิดหนึ่งแต่คุณย่าบ้านคุณย่าก็มี สวยค่ะ ปีนี้ขึ้นสูงเพราะว่าตามที่บอกไปแล้วเนาะผักกาดหอมบอกว่ามาลิเอาด้านล่างเขาออก เขียวชอุ่มเลยจ้ะพี่น้อง ดูดูค่ะ ค่ะ ดอกเลินแบมาแล้วนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วนี้ไม่มี พอดอกมาแล้วหิมะมาเขาก็เลยไม่ไม่บานให้เราค่ะ ถ้าเขาติดลูกมานะแดงแบบว่าสวยมากอันเนี้ย แล้วก็ใบก็สวยค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนี่แบบว่าเขาเป็นนางเอกคู่กับไอ้ใบเหมือนต้นมะยมเลยค่ะ ส่วนไอ้ที่เป็นพวงๆนี่ก็อุ้ยสุกแดง คุณเลมโบ้เขาเอามาทำผงทำคลี่ดูก็คือทำเป็นผงเครื่องเทศอะไรเงี้ยค่ะ มันมีรส เปรี้ยวฝาดและขม เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากจ้ะ ค่ะนี่นะคะพุ่มไม้ที่ผักกาดหอมมาถากถางออก <laughs> ดินแดงๆค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาพลึบเหมือนเดิมจ้ะ แม่ถ้าเป็นยอดสะเดานี่ก้มเก็บกันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าอยากจะบอกว่าลูกพรุนนี่คือแบบว่าตกใจเลยอะลูกพรุนนี่ดกมากค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมยังไม่ถึงคิวเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าที่เราถอนมาตรงนี้จำได้ไหมว่ามันจะมีถังไอ้ดินอินทรีย์ถังปุ๋ยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เราก็หมักไว้ตรงเนี้ยค่ะ ถึงเวลาเราก็มาเอาไปใส่พืชผักค่ะ เพราะว่าเราย้ายถังไปไว้ในจุดอื่น เราก็จะได้ไปไปหลายๆจุดค่ะ เพราะเรามีหญ้าเยอะค่ะ นี่สวนเปี่ยมสุขนะคะ จ้ะ นี่คือต้นผักกุมหรือว่าต้นเมเปิลนะคะ ทั้งหมดเจ็ดต้นค่ะ พอถึงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแบบว่า หลงไหล กุหลาบคอ กุหลาบพันปีของเราก็ร่วงโรยแล้วนะคะ สำหรับต้นใหญ่ที่มันเป็นสีครีมออกชมพูนะคะ แต่ส่วนที่สีชมพูนี่เขาก็เริ่มจะร่วงโรยละ สีแดงก็เหมือนกันค่ะ นี่แหละเกิดขึ้นระดับไป แต่ยังไงเราก็ยังได้เก็บความสวยงามเขาอีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่ก็คือกุหลาบพันปีหรือว่าโรสเดเดดรอน จ้ะร่วงโรยในปีนี้ค่ะ ปีหน้าก็มาลุ้นกันว่าเขาจะขึ้นมาให้เราได้ชมอีกไหม เพราะว่าแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะปีที่แล้วไม่มีเลยจ้ะอ้าว นี่ไงเม็ดกระเทียมป่าของเราค่ะ ผักกาดหอมก็เพิ่งเพิ่งเห็นนี่นะคะ ก็ก็ศึกษาไปพร้อมๆกันกับพี่น้องหลายๆท่านที่ยังไม่เคยเห็น เพราะว่าผักกาดหอมก็เพิ่งเห็นเนี่ยปีแรกค่ะ เม็ดกระเทียมป่าหรือว่าร่อมเลิกของเรานะคะ แปลงนี้ก็คืออยู่ในสวนผักนี่แหละ เรายังไม่ได้ลงไปด้านล่างเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> คิวยาวโพด จัดคลิปให้ล่าช้าหน่อยก็อย่าจมกันเด้อจ้ะยังติดหนี้คุณมดตะนอยอยู่นะคะ เรื่องที่ไปดูว่าวัวมันอยู่ในเขตไหน วัวจะมากินผักเราไหมล้อมคอกไปยังไงค่ะ นี่ก็จัดให้น้องนิพาพรนะคะ ที่ขอมา เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแก่ๆเนาะนี่เออเราได้หน่อแล้วเราก็ได้เม็ดเยอะเลยค่ะ โอ้ยดีจังเลย ต้นหอมแบบภูมิใจมาก เดี๋ยวจะเก็บเอาเข้าช่องฟิตแล้วค่ะ เพราะต้นเขาเริ่มงามมากแล้ว พออยู่พอกินและพอเพียงค่ะ จ้า เราก็จะมาลาคลิปกันที่ผักกาดหอมนะคะ ผักกาดหอมก็จะขอลาไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ติดตามชมคลิป ติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆของผักกาดหอมเสมอมาค่ะ คอยลุ้นคอยติดตามคอยสอบถามมาว่า พืชผักเป็นอย่างไรบ้าง อยู่ตรง อะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จัดให้ตามคำขอนะคะ อยากให้ทำอะไรก็ขอมาค่ะ ทำได้ก็ ไม่ไม่เกี่ยงนะคะ <laughs> อยากจะให้ชมคลิปอย่างมีความสุขค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ มีชีวิตที่สดชื่นแจ่มใสค่ะ ห่างไกลจาก โรคภัยทั้งปวงจ้า เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า